ฉันไปไหนดีเอ้ยทำไมมาฉันเป็นซอมบี้วะ ก็มาอยู่กับ SG Gamer ครับ ก็มาเล่นเกม Minecraft นะครับ ก็ อยู่ใน map TNT Run แต่วันนี้ไม่ได้เล่นมาเล่น TNT Run แล้วครับ วันหน้าก็จะมาเล่นกับเพื่อนเพื่อน เข้าใจยัง ก็วันนี้ก็จะมาสอนการขี่ม้าซอมบี้
ขี่ไก่
แต่ต้องใช้อันนี้ด้วยนะครับ
โดยไม่ต้องใช้ mod Too Many Item
ใช่ใช่
ต้องใช้ MCPE Master แทน
ไอ้น้อง อันนี้ก็เป็นคนที่จะมาเล่นรายการเราวันหน้านะวันจันทร์หรือวันอังคารนั่นแหละ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ สมัครเกมด้วย <laughs>
แล้วก็ใช้นี่ครับใช้ที่ขุด
เกมครับ อย่างแรกครับ อย่างแรกครับอย่าลืมลงวัดขี่อะไรก็ได้ทุกอย่างนะครับ
ก็ใช้ที่ขุด เนี่ยขี่สัตว์แบบนี้ครับขี่
วัดอย่างเงี้ยครับ
สัตว์ แต่ว่าผมจะออกไปให้ดูเลยโหลดอะไร เคยโหลดอะไร ใครรู้จักอันนี้ก็โหลดได้เลยนะ
เรามาดูที่
ก็โหลดอันนี้ครับ
จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใต้ description
ทำไม่ได้หรอ
ทำได้
ก็เฮ้ยเผื่อเข้ามาเดี๋ยวตัดคลิปก็ตัดคลิปมาตรงนี้ครับ ให้กดล่างสุดเป็นคำว่า my mod pe ครับ โอ้ยอันนี้เราไม่ใช้นี่หว่า เอ้ยโหลดมาทำไมไม่รู้
ตัดคลิปหรือยัง
ก็ลืมว่ะ ก็อันนี้ก็จะ ต้องให้โหลด <coughs> mod นี้ครับ mod อันเนี้ยที่ปิดเอาไว้อยู่เนี่ย
ขอดูหน่อยครับ
mod เนี้ยครับที่มันเป็นรูปแบบเนี้ย
ไลท์ ขี่สัตว์ไลท์
mod เนี้ยครับ mod นี้เดี๋ยวเปิด Wi-Fi ให้ ก็ mod นี้เลย จะเป็นขี่สัตว์ทุกประเภทได้หมดเลยครับ
ทุกอย่างในโลก
ใช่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 
แม้ ถ้ามี Ender Dragon มาเมื่อไหร่ขี่ Ender Dragon ได้ด้วยครับ
แม้แต่ซอมบี้ก็ขี่ได้
ใช่ใช่แต่ว่า
แต่ว่ามันยังไม่มาครับ
ขี่ไม่ได้ แต่ว่าขี่ไม่ได้เลยสิ
ยัง
โอ้ย
ขี่ได้ครับ แต่ว่ายังไม่มาครับเวอร์ชัน
ก็ลง mod ก่อนดีกว่าวะลง mod เดิมลง mod เดิมแป๊บหนึ่งครับ ก็ตัดคลิปการลง mod ก่อน ก็ตัดคลิปมาตรงนี้ครับ ก็มาจากรถแล้ว ตัดคลิปก็นานอะปักนี่นะ มา ก็มาได้เลยนะ ก็ให้โหลด mod ขี่สัตว์เมื่อกี้มาก่อนนะครับ ก็แล้วก็ อันนี้ เหลืออันนี้ก็ได้มาผมวิธีสอนเลย ปักนี่ครับ แล้วก็ปั๊บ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  ขี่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  ก็ขี่ กำลังขี่อยู่ครับนี่ ไม่รู้จะขี่ได้หรือเปล่า อะไรวะเนี่ย ขี่ดิ ขี่รถนานนี่ไงได้แล้วครับก็ใส่ไม่เลยนี่ก็คือวิธีการทำมา ขี่ซอมบี้มาซอมบี้ได้ครับ ก็ เอามา นี่ ออก ก็จะทำลายพวกนี้ไม่ได้ครับเพราะเราจะโจมตีมันไม่ได้เลย ก็มาตัดนี่เดี๋ยวผมจะตัดคลิปก่อนนะครับก็ตัดคลิปเพื่อ ก็ มาตายแล้ว ก็ขี่ได้นะ
ข้อมูลใหม่การค้นหาก็จะเริ่มขึ้นอีกครั้งคาดกันว่าเครื่องบินลำนี้ตกในบริเวณมหาสมุทรอินเดียทางตะวันตกของออสเตรเลีย
ขี่ได้อะ เสียใจ กระจบนายนะเบ๊กจะขอโทษนะจริง
รัฐบาลออสเตรเลียปฏิเสธคำขอของอดีตนายกรัฐมนตรีเควิน
กระดูกของนาย สองชิ้น กับ
รัฐ
หมาเพนกวินของแก
ที่ให้รัฐบาลเสนอชื่อลงชิงตำแหน่งเลขาธิการสหประชาชาติ UN
ขอวันนี้ขอลาตัวไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe
สืบต่อจากนายบันคีมุนที่จะครบวาระปลายปีนี้
เจอปืนนะครับบ๊ายบา
นายกรัฐมนตรีมัลคอมเทิร์นบูลระบุไม่รู้สึก
ยทุกๆคนรักนะ